สามวิธีที่ครูเงาะอยากจะเอามาแชร์วันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ครูเงาะใช้เป็นประจำในการที่จะเอาไปโน้มน้าวใจนะคะคำว่าโน้มน้าวใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเอาไปแบบคนเนี่ยคือพอภาษามันคำว่าโน้มน้าวเนี่ยมันดูเหมือนแบบฉันต้องโน้มน้าวเธอให้เชื่อฉันเอ่อเหมือนฉันต้องไปแบบไปปั่นหัวเธอให้มาเชื่อฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงไม่ใช่นะคะคำว่าโน้มน้าวเนี่ยก็คือแปลว่าทำให้ใจของเขาที่มันปิดเนี่ยเปิดออก แล้วถ้าเกิดเราอ่ะมีสิ่งดีๆที่เราอยากจะให้ แล้วถ้าเกิดคนคนนั้นปิดใจอยู่ เขาก็เสียโอกาสถูกไหม สมมุติเราอยากจะสอนให้เขา วันนี้เราจะสอนเรื่องวางแผนการเงิน สมมุตินะ เราไม่สามารถโน้มน้าวใจให้เขาได้ว่าทำไมการวางแผนการเงิน มันมันดียังไง มันจะเป็นยังไง เขาก็ไม่อยากจะเรียน เขาก็นั่งรอให้มันหมดคาบหมดชั่วโมง ถูกไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นวิทยากร ไม่ว่าคุณจะเป็นเซลล์ที่จะบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ย product เรามันดีจริงๆนะเว้ย เปิดใจกันมามาดู product ของเรา หรือรวมไปถึงคุณเป็นหัวหน้า เป็นผู้บริหาร แล้วอยากจะโน้มน้าวใจลูกน้องทีมของคุณ ให้เขาเปิดใจ อ่า ฉะนั้นมันอยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคนแม่โน้มน้าวใจลูกให้ทำอย่างที่แม่บอก สามีภรรยาโน้มน้าวใจกันเราทำกันตลอดเวลา สิ่งที่จะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย คือกลยุทธ์ที่หนึ่งค่ะ เขาเรียกว่ากลยุทธ์การ เปรียบเปรยหรือ metaphor การเปรียบเปรยและ metaphor คือสมมุตินะ เรากำลังจะบอกว่าโหชีวิตตอนนั้นเรา ชีวิตเรามันลำบากมากๆเลยเราเหนื่อยมากๆ แต่เราอธิบายไปเนี่ยคนก็เอาก็เหนื่อยมากๆ เราลำบากมากๆแต่มันอาจจะแบบไม่ feel อะไม่ feel แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าชีวิตตอนนั้นมันเหนื่อยมันลำบากมาก มันเป็นความรู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กแล้วเราหลงทางกลางตลาดแล้วแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนความรู้สึกมันเหมือน ถ้าคุณเคยหลงทางถ้าคุณแค่หันไปหาแล้วไม่รู้ว่าแม่คุณอยู่ตรงไหนตอนที่คุณเดินมา ความรู้สึกของเราตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นนะคือเราหันไปแล้วแบบมันไม่มีใครเลย นี่คือเทคนิคที่สำคัญมากนะคะ เวลาที่เราต้องการให้คนเข้าใจเรา วิธีการเทคนิคการเปรียบเปรยเนี่ยนะเราเอาของสองสิ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายกัน เอามาเจอกัน วันนั้น การที่เราไม่มีใครเลย มันเหมือนตัวคนเดียวแล้วมองไม่เห็นทิศไม่เห็นทาง มันเหมือนกับอะไร มันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่หลงทาง ท่ามกลางผู้คนมากมายแล้วเฝ้ามองหาว่าแม่เราอยู่ตรงไหน เนี่ยของสิ่งนี้มันมีคุณสมบัติเดียวกัน คือความเคว้งคว้าง ความว่างเปล่า ความโหยหา มันมีจุดร่วมกัน เมื่อเราเอามาเทียบกันมันจะ connect กับคนฟังทันที เพราะวิธีการ metaphor จะเป็นการยิงเข้าสมองส่วนกลางค่ะ เมื่อคุณมีการเปรียบเปรยปุ๊บคนฟังอะค่ะ จะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย มันยิงเข้าสมองส่วนความรู้สึก สมองส่วนกลางนี่คือเป็นสมองส่วนความรู้สึกนะคะ และมันอยู่ตรงต่อมอะไรรู้ไหมคะ ต่อมการตัดสินใจค่ะ มนุษย์จะตัดสินใจซ้ายจะตัดสินใจขวาเนี่ยมันแนบอยู่กับอารมณ์ฉะนั้นการเปรียบเปรยจึงทำให้เกิดเกิดเป็นความรู้สึกได้ง่ายและเร็ว ข้อที่สองนะคะคือการเล่นคำเราสามารถเอาคำที่เขาพูดคำนี้มาเราเอาคำนั้นมาแล้วบิดเป็นอีกความหมายหนึ่งการเล่นคำมีทั้งเล่นคำคล้องจองใช้คำเดิมแต่เปลี่ยนมุมมองใหม่เล่นคำซ้ำเล่นคำพ้องเล่นคำที่มันเป็นแบ่งเป็นสามวรรคคือมันจะมีเทคนิคในการที่ทำให้คนนะคะสะดุดใจกับคำนะและทำให้คนสามารถโน้มใจเข้ามาสู่การถูกโน้มใจได้ดีและข้อสุดท้ายก็คือ เทคนิค storytelling ค่ะ storytelling นะคะคือการเล่าเรื่องสิ่งที่สำคัญอ่ะมันคือการที่อะไรรู้ไหมเพราะ storytelling อะค่ะมันทำงานกับสมองทุกส่วนทำงานกับสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายทอย จึงทำให้สมองอะค่ะเกิดภาวะการตื่นตัวและรับรู้ข้อมูลได้มากกว่าถ้าคุณมาถึงแล้วบอกวัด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 เลยเนี่ยมาถึงสถิติต่างๆนานาเลยคุณจะทำกับสมองส่วนตรรกะแล้วก็สมองส่วนด้านภาษาเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นมันจึงทำให้สมองไม่กี่ส่วนทำงานแต่ถ้า storytelling มันจะจูนสมองทุกส่วนเลย จึงทำให้คนเนี่ยอยากที่จะฟังครูที่เก่งๆของเราเนี่ยก็มักจะเป็นนักเล่าเรื่องเสมอ ถูกไหมคะลองย้อนกลับไปที่โรงเรียนเราเราจะมีครูที่แบบโหคนนี้เจ๋งมากเลยเขาเล่าเรื่องเก่งมากเลยเวลาเราเล่า storytelling มันเป็นการแชร์มันเป็นแชร์ประสบการณ์และทำให้คนฟังอะค่ะ เขา connect โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกสอน มนุษย์เราชอบเรียนรู้นะแต่ไม่ชอบถูกสอนถูกว่า
ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา แปดนาฬิกานะคะ ทาง ไลน์ แอด แอท ครูเงาะ Official หรือทาง Facebook ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกต แล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตค่ะ